รถเขา นกอยู่เขาข้างในเลย
นี่
กันให้รู้เลย
ก็ไปเกาะอยู่ประมาณเลย
เยอะแยะมาแล้ว
สวัสดีครับเอ Wactharasak Noppharat นะครับหรือว่าหลวงเอนะครับ ก็ มาสวัสดีทักทายนะครับ FC ที่น่ารักทุกท่านและก็มิตรไมตรีที่ดีนะครับ ทั่วแดนนะครับทุกๆประเทศเลยนะครับ วันนี้ ผมมาทำธุระนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่ เต็นท์รถนะรุ่งรถบ้านนะรุ่งรถบ้านนะมีทั้งรถเล็กรถใหญ่นะรถมอเตอร์ไซค์ก็มีนะ พอดี แวะมาหาเสี่ยจ้อยนะครับ ก็เลย มาคุยกัน นะมาดูรถตู้นะมาดูรถตู้นะครับ ก็นี่นะครับ ก็ นี่นะครับเสี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยจ้อยนะครับ
ฝากรถด้วยนะครับ
ครับที่นี่นะครับรถ รับรองนะครับ รับประกันคุณภาพนะ รถสวยแน่นอนนะครับ รุ่ง รถบ้านนะ รถสวยแน่นอนนะครับ รับประกันคุณภาพได้เลย สนใจนะ อยากจะ หารถนะมือสองไปไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับ ก็แวะมาดูกันได้นะที่นี่นะครับ เสี่ยจ้อยเขาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอนนะ บอกว่ามาในนามหลวงเอนะ หลวงเอแนะนำมานะ พี่เอแนะนำมาเนี่ย รับรองเสี่ยจ้อยจัดโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอน นะครับ นี่นะครับ ก็มาทำธุระนะครับ แวะมาดูรถแล้วก็ นี่นะครับ นี่นะครับกระบะยกดำได้นะครับ กระบะยกดำได้ก็มีนะครับ นี่ นี่เสี่ยจ้อย
โตโยต้ารีโว่ครับเครื่อง2004ปี2014
เนี่ย ครับก็ถ้าสนใจนะ อยากได้รุ่นไหนนะครับลองเข้ามาดูมาชมกันได้นะครับ แล้วก็เข้ามานะ อย่าลืมบอกว่า พี่เอนะครับ หรือว่าพี่หลวงเอนะครับ ก็เดี๋ยวเสี่ยจ้อยก็จะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ นะครับ มาจาก การดูเข้าไปชมนะครับ แล้วก็ เข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวในช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับ ก็จะไปออกกำลังกายกันต่อนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ สนามโรงเรียนอีกเหมือนเดิมนะ นี่ น้องๆวัยรุ่นนะมา กันก่อนแล้ววันนี้นี่เพื่อนก็มาแล้วนะเตะบอลกันอยู่ ครับอนาคตทีมชาติไทยทั้งนั้นนี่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 นะครับนี่นี่ นี่นะครับอนาคตทีมชาติไทยทั้งนั้นเลยนี่ นู่นนู่นนู่นโค้ชผู้สอนนวดน้ำมันมวยอยู่วันนี้ ครับมาวอร์มกันกัน มาวิดพื้นกันครับ นี่ครับ ชุดนี้นะช่วย เร่งในการเผาผลาญนะครับแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อนะครับสลายไขมันนะครับลดไขมัน ช่วยระบบขับถ่ายนะ ครบเลยนะครับ ไปซิทอัพกันครับ ไปครับวิ่งกัน เหงื่อเต็มเลยนะนี่นี่นี่ นี่นะฮะ มาแล้วนะครับ ก็ วันนี้มีน้องๆมาเพิ่มนะมาเตะบอลอีกหลายคนเลยเนี่ยนะ มีเพิ่มมาเยอะเลยนะครับก็ มี FC ถามมานะครับว่า ถ้าเข้าโปรแกรมแต่ว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายอ่ะ ได้ไหมมันจะมีผลไหม ได้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยแค่วันละ10นาทีหรือว่า20นาทีก็ได้หรือว่าถ้าไม่มีเวลาออกกำลังกายก็คือเข้าโปรแกรมนะครับแล้วก็ เรียนรู้เรื่องโภชนาการนะครับในมื้ออาหารแล้วก็ในทุกมื้อนะที่เราจะทานนะทำตาม ที่เราแนะนำแค่นั้นเองนะก็จะเห็นผลลัพธ์นะ ได้แน่นอนนะครับก็ เอามาฝากกันนะครับแต่ วันนี้ก็ช่วงเช้าก็ ไปธุระนะครับไปทำงานแล้วก็กลับมาตอนเย็นก็ เสร็จแล้วก็แบ่งเวลามาออกกำลังกายนะทุกวันวันละ1ชั่วโมงนะโภชนาการอาหาร 80% นะออกกำลังกาย 20% นะสร้างกล้ามเนื้อฟิตหุ่นนะวันละ1ชั่วโมงนี่นะครับก็ นี่เห็นไหม เริ่มมาแล้วนะครับซิกแพคนะครับก็ ฝากติดตามกันต่อนะฝากติดตามน้องๆกันด้วยนะครับนี่นะครับก็ รักลุงเอ๋น้อยๆนะครับแต่ขอให้รักนานๆนะครับสวัสดีครับ ครับสมใจสมใจ น่าภูมิใจนะครับนี่ มืดแล้วนะครับยังเล่นกันอยู่เลยนี่นะมีน้องๆเพิ่มกันมาทุกวัน
ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย